สวัสดีครับ ผมนาย Parinya อ่อนพัฒน์ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฑาสันติชนค่ะ
พวกเรานะครับมาจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยชลบุรีครับ
ค่ะ วันนี้ เป็นงานมหกรรม งานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติประจำปี 2553 ค่ะ
งานวิทยาศาสตร์ครั้งนี้นะครับจัดขึ้นเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราด้วยครับ และในวันนี้นะครับเพื่อนๆจะได้รับชมกิจกรรมต่างๆ มากมายครับที่ทางกระทรวงวิทยาศาสตร์ได้จัดข้อไว้ให้เราครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่มาชมในงานนี้รับรองได้อย่างเต็มที่เลยครับว่าทุกคนนะครับจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยกลับไปครับพร้อมทั้งความสนุกสนานมากมายครับ และสำหรับใครนะครับที่อยากจะเป็น นักผู้ประกาศข่าวนะครับ ก็สามารถติดตามที่บูธเทคโนโลยีที่นี่ได้ครับ งานนี้นะครับผมจัดตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 22 สิงหาคมนี้ครับ
ค่ะ อย่าลืมมานะคะ